สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเพจเซียนสนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆที่รับชมอยู่ทุกช่องทางนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับช่วงมองอย่างเสี่ยงนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันละสามคู่เน้นๆเนื้อๆเป็นทีเด็ดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าวินนะ ทีมอย่างโรม่านะครับ บุกชนะเอมโปลีได้ สองหนึ่ง ก็น่าจะได้เฮกันไป ส่วนบอลตามควายนะครับ สปอร์ตเลซิเฟ่เนี่ยก็เปิดบ้านเฉือนบาเฮียไป หนึ่งศูนย์ ก็น่าจะได้เฮเหมือนกันนะครับมีพลิกล็อกหน่อยก็อัลเมเรียนะครับแพ้โอซาซูน่าไป ศูนย์หนึ่ง ก็ถือว่ายังถูก สอง จาก สาม คู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาดูกันต่อนะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยต้องฝากด้วยนะครับ ไลน์ แอดเนี่ยแอดกันเข้ามานะครับ แอท เอส โอ เอ็น เอ็น นะครับ ย้ำ แอท เอส โอ เอ็น เอ็น ก็มีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็มีกิจกรรมแจกของแจกของเพียบนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วน สาม คู่วันนี้ครับไม่เสียเวลานะ ไปดูกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สองคู่นะครับ เกมตีสองเวลาเดียวกันคู่แรกเนี่ยดูระหว่างลิเวอร์พูลกับอาแจ็กซ์นะครับ คู่นี้เนี่ยชัดเจนว่าช่วงหลังลิเวอร์พูลอาจจะฟอร์ม drop มาบ้างโดยเฉพาะนัดที่แล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ไปแพ้ให้กับนาโปลีมาแบบโอ้โห ขาดหน่อยนะครับ หนึ่งต่อสี่ ส่วนอาแจ็กซ์เนี่ยนัดที่แล้วในแชมเปี้ยนลีกก็ดูดีนะครับ เปิดบ้านถล่มเรนเจอร์ไป สี่ศูนย์ แต่ผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ย ยังไงก็ตามมันก็ยังเป็นบอลเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะครับลิเวอร์พูลเชื่อว่าถึงแม้ฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีมากแต่น่าจะดูเหนือกว่าอาแจกพอสมควร โดยเพราะอาแจกเนี่ยขายสตาร์หลักไปหลายคนนะครับในตลาดรอบที่แล้ว ซึ่งเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังพอมีนักเตะอย่างดาร์วินนูเนส โมซาร่า เดียโกโชตารวมถึงลุยดิอาสเป็นกำลังหลักนะครับ เพราะนั้นผมว่ากับเงื่อนไขที่เกมที่แล้วลิเวอร์พูลแพ้นาโปลีมาด้วยเนี่ยวันนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับต้องนอกจากชนะอาแจกให้ได้เท่านั้นเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยผมมองว่าลิเวอร์พูลจะชนะได้ครับ แล้วก็น่าจะลุ้นให้มีประตูที่สองนะ ให้เชียร์เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ เกมนี้น่าจะชนะอาแจกได้ไม่ยากนะครับ ส่วนคู่สองครับ ดูที่ปอร์โต้กับคลับบูชนะครับ ปอร์โต้ของโปรตุเกส คลับบูชของเบลเยียม คู่นี้เนี่ยปอร์โต้ต้องบอกว่านัดที่แล้วเกือบจะดีแล้วนะครับ สามารถตีเสมอแอตมาดริดได้ช่วงทดเจ็บ แต่มาโดนประตูแซงชนะไปตอนโอ้โหนาทีแบบท้ายๆเลย ก็เท่ากับว่าปอร์โต้แพ้ตาหมีไปเกมแรกหนึ่งต่อสอง ส่วนคลับบูธเนี่ยนัดแรกถือว่าฟอร์มดีนะครับ ก็ชนะเลเวอร์คูเซ่นมา หนึ่งศูนย์ แต่เชื่อว่ายังไงก็ตามเนี่ยปอร์โต้ ประสบการณ์ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกเยอะมากนะครับ เคยเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้วด้วยในยุคมูรินโญ่ การเล่นในบ้านดาเกาสเตเดียมเนี่ยถือว่าเด็ด ส่วนคลับบูชเนี่ยอาจจะดีแค่ในบ้าน เกมนอกบ้านยังค่อนข้างแย่ค่อนข้างหลวมนะครับ ผมมองว่าปอร์โต้ที่เก๋ากว่าน่าจะอาศัยขุมกำลังที่ดีเนี่ยอย่างเมดี้เตเรมี่กองหน้าทีมชาติอิหร่าน พาปอร์โต้เก็บสามแต้มเหนือคลับบูชได้นะครับ แล้วก็คู่นี้เนี่ย ถ้าใครเชียร์ปอร์โต้เนี่ยแค่ชนะก็ได้โอเคแล้ว ก็น่าเชียร์ไปที่ปอร์โต้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับบอลตามควายเนี่ยเหมือนเดิมบราซิลเซเรบีนะครับไปดิกรองตีห้าตรงนะครับโอปาลาริโอเจอกับกัวลานี่คู่นี้เนี่ยอันดับมันคือการแย่งพื้นที่หนีตกชั้นกันชัดๆนะครับโอปาลาริโอเจ้าบ้านอันดับสิบแปดกัวลานี่อันดับสิบเก้าซึ่ง ทางด้านโอปาราริโอเนี่ยมีสามสิบแต้มกัวรานี่มียี่สิบเก้าฟอร์มหลังก็พอๆกันนะครับคือสวิงขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าเทียบฟอร์มในบ้านเนี่ยโอปาราริโอกำลังดีนะครับชนะสองเสมอสามคือเป็นทีมแพ้ยาก ส่วนกัวรานี่เนี่ยนอกบ้านห้านัดหลังสุดแพ้ถึงสี่เสมอเกมเดียวซึ่ง ดูแลยากครับที่จะบุกมามีแต้มนะยิ่งถ้าต้องการอยู่รอดสำหรับเจ้าบ้านเนี่ยต้องการสามแต้มด้วยนะครับดูแล้ว จากเงื่อนไขที่เสมอเสียหายเล็กน้อยกับถ้าชนะได้ได้เฮเต็มๆเนี่ยน่าเชียร์โอปาราริโอเจ้าบ้านครับมีมุมเบียดได้หรืออย่างแย่คือเสมอไม่น่าจะแพ้คาบ้านนะครับคู่นี้เชียร์โอปาราริโอนะครับสรุปสามทีมครับประจำวันอังคารนะเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับกับทางด้านปอร์โต้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็บอลบราซิลเชียร์โอปาราริโอนะครับฝากไว้ประมาณนี้และอย่าลืมนะครับแอดไลน์มาคุยกันนะ แอท เอส โอ เอ็น เอ็น นะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ